อืม มีป้ายโฆษณา โอเค quest ต่อไป สำรวจเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ โอเค ตามอีนิสไปนะ เก็บขยะก่อนหรือเปล่า เก็บขยะก่อนนะ
เกินเยียวยาเนี่ยนะ
อ้าว
แค่ต้องจัดระเบียบและซ่อมนิดหน่อยแค่นั้นเองอะแล้วนายกก็จะมาสร้างโรงแรมเนี่ยนะ ไม่มีทางอะพวกเราขบวนการกู้ภัยสุดแซ่บต้องทำอะไรสักอย่าง Alba เราต้องรักษาเขตอนุรักษ์ไว้ให้ได้นะ เริ่มทำความสะอาดกันเถอะ
โอเค อีเนสบอกว่าเออเราจะไม่ยอม สู้ แล้วก็เราจะมาช่วยฟื้นฟูเขตอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยนะ โอเค ดูสิ มีเป็ดอะไรบ้าง อ๋อ แล้วเอามาใส่ได้หรอ ก็คือเราถ่ายแล้วเอารูปมาใส่ดีกว่า โอเค เรายังไม่มีสักอันเราไม่ถ่ายก่อน ดูสิ ถ่าย ถ่ายจากมุมนี้
Crested Tit
อันนี้น่าจะมีปอก ไม่มี เก็บก่อน เป็ดเก้าเก้าเก้า
ดูนั่นนกตัวใหญ่หัวเขียวไม่เคยเห็นมาก่อนเลย Alba ดูให้หน่อยดิว่านกอะไร
โอ้ว่ะ เขารู้เลยว่าเรามีแอป เอา เอาอันนี้ก่อน ชึบ
Common Pochard
นี่ ถ่ายทุกอัน นี่กำลังกางปีก
Northern Shoveler
โอเค มีนกอะไรอีก อืม
Red-crested Pochard
โอเค
นกชาวเลอร์ ในที่สุดหาจนทั่วเลยนะเนี่ย ยินดีที่ได้พบ คุณชื่ออะไรคะ ยินดีที่ได้พบ Young Friend ฉัน คาร่า ประธาน Wildlife Association เป้าหมายของเราคือทำ document ของสัตว์บนเกาะนี้ทั้งหมดเลย โห awesome มากอะเรามีหลีกกู้ภัยสัตว์ป่าชื่อกู้ภัยสุดแซ่บนะคะ ภารกิจตอนนี้คือช่วยเขตอนุรักษ์และหยุดยั้งการสร้างโรงแรม มาจอยกับเราสิคะ ฉันชอบไดเอียนี่นะ เพื่อนร่วมงานของฉันอัลบาจะเตรียมเอกสารให้พร้อมใช่ไหมอัลบา
<laughs> เราพยักหน้าไปก่อน เอามาเราเสกได้
โอ้โห professional มาก ฉันเอาด้วยแน่นอน ไอเดียดีนี่ ล่าลายเซ็นเพื่อหยุดโรงแรมใช่ไหม ใช่ เออใช่ นั่นคือแผนที่วางเราวางไว้เป๊ะ แบบนั้นเลย อืม เราต้องใช้ลายเซ็นเยอะเลย สักห้าล้านเป็นไง ห้าล้านเลยเหรอ ห้าสิบก็พอแล้ว ฉันว่าพวกเธอทำได้อยู่แล้วล่ะ อันที่จริง ยุนเพื่อนร่วมงานของฉันหาเหยี่ยวหางสั้นอยู่น่ะ พวกมันน่าจะมีรังอยู่ที่ป่าใกล้เมืองนะ ถ้าหาเจอสแกนมาพวกเธอน่าจะได้ลายเซ็นเพิ่มแน่นอน เหยี่ยวหางสั้นและลายเซ็นเรามาแล้ว
โอเค ก็คือเราต้องไปตามล่าลายเซ็นนะ เพื่อที่จะแบบ ไม่เอาโรงแรม
พรุ่งนี้ฉันจะหาคนมาช่วยเราซ่อมสะพานนะ
โอเค เราค่อยมาซ่อมสะพานกันนะ เอาอันนี้มาใส่ก่อน มี อันนั้นน่ะมันคืออันไหนแล้วนะ นี้เปล่า ไม่ใช่ นี่อันนี้กดผิด ผิดอัน แล้วก็ อันนี้ นี้ด้วยหรือเปล่า หน้าตาเหมือนกันเลย แล้วก็ อ้าว ยังไม่ได้ถ่ายอันนั้นมาหรอ ไม่ใช่ตัวนี้หรอ ลองถ่ายใหม่ อ๋อ นี่ตัวนี้ โอเค
Common Teal
ก็ว่า อ๋อ อันแรเราต้องแบบรอมันมาด้วย โอเค ใส่ไป
โอ้ ฮัลโหล เธอต้องเป็น Alba แน่ๆล่ะ ฉันเอริก้านะ ดูเป็ดพวกนี้สิ ไม่อยากจะเชื่อ นี่น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะ
คนนี้
นกพวกนี้เลือกที่นี่เป็นบ้าน ฉันอยากให้นายกมาเห็นเหมือนกันนะ
อืม เราทำอะไรก็เป็นในนี่ไปหมดเลยนะ ลง อะไรนะ หนังสือพิมพ์ นี่อะไรอ่ะ กดได้เหรอ กดได้จากด้านใน เข้าไม่ได้สินะ โอเค อีเนสบอก มึงเร็วๆดิ <laughs> ช้าเหลือเกิน โอเค
ฮูฮ่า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 ฮู
นั่นอะไรอ่ะ มีเครื่องหมาย question mark
เย่มีน้ำเขียวแปลกๆเต็มไปหมด เราต้องตามไปดูนะ
เอาว่ะ คราบอะไรไม่รู้ว่าเหนียวเหนียว คุยกับเปเป้อะเผื่อเปเป้รู้
เหมือนดี ทำงานขบวนการสุดแซ่บกันอยู่แน่เลย โอ้ ถ้าพวกเธอจะสำรวจป่าแถวเนี้ย ระวังเท้าด้วยนะ มีข้าวเขียวๆนี่เต็มไปหมด ทำฉันเกิดอดข้าวเที่ยงแล้ว เผลอเหยียบ เอ้ย เกือบนะ
เปเป้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อ มีสัตว์ติดอยู่
โอ้ ไม่นะ กระรอกต้องกินน้ำเขียวเข้าไปแน่ เราต้องช่วยน้องนะ ไปหาสัตวแพทย์ในเมืองเร็วเข้า เดี๋ยวฉันเฝ้าน้องเอง
อืม ใช้อีกแล้วนะ โอเค เราไปหา สัตวแพทย์คนนั้น ไซมอน ไซมอนฉันมาแล้ว ช่วยด้วย
หวัดดีอีกครั้งนะ Alba กระรอกป่วยเหรอ แน่นอนฉันจะไปช่วย ไปกันเถอะ
โอเค
แจ้งตำรวจด้วยได้ไหม อ้าว เธอคืออัลบาสินะ หลานของวินเซนเต้กับอามิเลีย ฉันลอล่าเป็นตำรวจเพียงคนเดียวซิคาโร่ โชคดีที่ไม่ค่อยมีอาชญากรรมที่นี่ เธอจะสร้างปัญหาหรือเปล่าจ๊ะ Just kidding จ้ะ Have fun และปลอดภัยนะ
โอเค ไปหากระรอกกันเถอะ
อ่า นี่สินะผู้ป่วยของเรา ขอดูหน่อยนะ อืม นี่ไม่ดีเลย น้องน่าจะโดนสารพิษเข้าไป มา ฉันช่วยเองนะ ฉันจะเอา sample นี้ไปตรวจหน่อยนะ ระหว่างนี้ฉันต้องการ assistant น่ะ ฉันว่าต้องมีสัตว์ที่ป่วยอีกแน่เลย เอา first aid นี่ไปสิ
โอเค เขาให้กระเป๋ายาเรามานะ แล้วก็แบบรักษาอาการเบื้องต้นของสัตว์ป่าที่ถูก เอ่อ วางยา โอเค กระรอกแดง ถ่ายไว้ด้วยได้ไหม นี่ โอเค ไปช่วยก่อน
ฮิว
ไป มีสี่ตัว ฮิว ฮิว โอเค กล้ามหางเป็นหมัดๆเลยนะ <laughs> มาแล้ว ฮิว
ขอบคุณที่ช่วยนะ อัลบา อิเนส ฉันจะเซ็นคำร้องของเธอให้นะ แล้วก็เก็บ first aid ไว้รักษาสัตว์ต่อล่ะ พรุ่งนี้ฉันจะมาแจ้งเรื่องน้ำเขียวนั่นนะ เท่านั้นล่ะ ฮัสตามันนะนะ เจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันพุธ เทศกาลวันเสาร์ แกกลับวันอาทิตย์ เอาบาแปลว่าเราต้องส่งคำร้องให้นายกแบบวันศุกร์ มีเวลาสามวันในการล่าลายเซ็น กู้ภัยสุดแซ่บทำได้แหละ ฉันต้องไปแล้วล่ะ มันเย็นเกินไปแล้ว บ๊ายบายเอาบา
โอเค อีเนสบอกว่าเรามีเวลาแค่สามวันนะ เพราะว่าเราจะกลับบ้านแล้ว โอเค เราได้ เอ่อ ลายเซ็นมาจากคุณหมอด้วยนะ แล้วก็ อีเนสบอกว่าให้เรากลับบ้าน น่าจะมืดแล้วแหละ แต่ว่านี่เราทำอันนี้ก่อน เรากลับบ้านกัน มีอะไรให้ใส่ไหม อันนี้หรือเปล่า สองตัว อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ กระตุย
กระต่ายยูโรเปียน อาหารพร้อมแล้วนะหลานกลับมาได้แล้ว
โอเค คุณตาบอก <laughs> กลับมาได้แล้วนะ นี่เปล่า นี่ ขาดตัวนึงอ่ะ
นกบลูติด
ได้ไหม ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึง นี่เปล่า ไม่ใช่ เหมือนมีใครกำลังบาดเจ็บเลยอ่ะ เอ้ยนี่ไง ไม่ใช่เขาไม่ได้บาดเจ็บ เขาเลี้ยงลูกอยู่
ยูเรเซียนสไปโร่ฮองค์
อ๋อ มันคือนกที่เราตามหา นี่ลงข่าวอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเรารีบเอาไปใส่ที่ป้ายแล้วก็ใส่เราจะไปกินข้าวนะ เดี๋ยวคุณตาดูเอาโอเค ครบแล้ว กลับบ้านกันเถิด Dinner time มา โอเค กลับบ้านกัน บ้านอยู่ตรงไหนนะ โอเค มืดแล้ว บ้านใครอ่ะ เขากลับมาบ้านแล้วนะ แอบแวะเข้าบ้าน <laughs> ตอนอ๋อนี่ บ้านอิเนส กับเปเป้นะ เข้าได้ไหม ไม่ล่ะ ฮิ มีผ้าให้เก็บเปล่า ไม่มี
วันนี้มันมาก แต่เราได้ลายเซ็นมาเยอะเลย ฉันว่าตากับยายของเธอน่าจะรออยู่นะ ถึงเวลากินข้าวเย็นแล้วล่ะ เวลาไหนก็เวลากินสำหรับพี่นะเปเป้
โอเค โดนบ่นแล้วนะ มาเร็ว เท้าสเอลสองคนเลยนะ เคเค มาแล้ว มาแล้ว โอเค
วันนี้วันอะไรเนี่ย น่าเศร้าจริงเกี่ยวกับเขตอนุรักษ์ แต่ลองนึกถึงข้อดีของโรงแรมสิ นักท่องเที่ยวกลับมา ธุรกิจกลับมาเปิดอีกครั้ง มีงานใหม่ๆ ลูกหลานเราจะได้ไม่ต้องย้ายไปไหนอีกนะ มันจะทำให้เรามีชีวิตชีวามากขึ้นยังไงล่ะ แต่ไม่ใช่แลกกับเขตอนุรักษ์สิ อย่าลืมสิว่ามันก็เป็นบ้านของพวกสัตว์ป่าเหมือนกัน โทรศัพท์ยายปิ๊งปิ๊งไม่หยุดเลยเกี่ยวกับคำร้องของหลานน่ะ ความคิดของหลานยาย love มากจ้ะ เราจะ support หลานอยู่ข้างๆนะจ๊ะ เอาล่ะ เอาปากกามา แล้วต้องก็จะเซ็นมัน ใช่ไหมที่รัก แน่ละ ฉันหมายถึงแน่นอนเพื่อเอาบาร์นะ เราทำได้น่ะ เอาบาร์หลานดูหิวนะ ให้ยายเตรียมอาหารเลยมิจ๊ะ
เขาถามว่าจะให้คุณยายทำใช่ไหม
แฟนแทสติกมาก ไปกินกันเถอะ
วันพุธแล้ว โอเค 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 เราจะหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะทุกคน โอเค บายบาย เจอกัน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย